สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพนิภาจันดีนะคะ ชื่อเล่นปลาวานค่ะ อายุ 24 ปีนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยราชธานีค่ะ รุ่นที่ 14 ค่ะ ค่ะ ความประทับใจ ที่ได้เรียนที่นี่นะคะ คืออาจารย์สอนดีมากเลยค่ะแบบ อะไรที่เราไม่เข้าใจอย่างนี้ค่ะ อาจารย์ก็จะพยายามสอนแล้วก็แบบทำอธิบายให้เราเข้าใจค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คืออาจารย์จะสามารถสอนแล้วก็แบบให้เรารู้และ ลึกลงไปอีกค่ะ แล้วก็ทำให้หนูแบบกล้าแสดงออกมีความมั่นใจในบางเรื่อง แต่บางเรื่องก็ยังขี้อายอยู่ค่ะแล้วก็หนูนะคะได้ทำงานหลังจากจบที่ม.ราชธานีนะคะ ได้ทำงานที่ศูนย์การแพทย์เพื่อการมีบุตรนะคะ ที่เซฟที่กรุงเทพค่ะ ตึกอมรินทร์อาจารย์จะสอนตั้งแต่อนาโตมี การดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็การดูแลเด็กโรคที่เกี่ยวกับเด็ก แต่ว่า ที่หนูได้ใช้ที่สุดคือการ เขาเรียกอะไรอะ หนูได้ทำงานที่ห้องผ่าตัดนะคะ ก็จะมีแบบการดูแล คนไข้หลังผ่าตัด แล้วก็ เสิร์ฟเครื่องมือให้หมอ ทุกอย่างต้องแบบ keep sterile อะค่ะ อาจารย์ก็จะสอนเกี่ยวกับแบบการใส่ถุงมือ sterile เปิด set sterile อย่างนี้ค่ะทำให้เราแบบ มั่นใจในการ ทำงานกับร่วมกับผู้อื่นนะคะร่วมกับหมอพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะที่ก่อนที่เราจะจบมาเราต้องซ้อมต้องฝึกเกี่ยวกับ set sterile แบบบ่อยครั้งมากค่ะ ก็ทำให้เรา แบบฝึกแล้วก็มีประสบการณ์ที่จะสามารถทำ ร่วมมือกับพี่พยาบาลแล้วก็คุณหมอในห้องผ่าตัดได้ค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาศึกษาหรือว่ากำลังศึกษาอยู่นะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าน้องๆตั้งใจหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามอาจารย์ได้เลยค่ะ อาจารย์น่ารักค่ะไม่ดุค่ะสำหรับเงินเดือนที่หนูได้นะคะ จะเงินเดือนอยู่ที่ 12,000แต่ว่าเขาจะมีค่าครองชีพ 2,000 เบี้ยขยันเดือนละ 2,000 แล้วก็มีค่าคอมพิวเตอร์ค่าคอมสตาร์ทที่ 3,000 ค่ะ ก็คือถ้าวันไหนไม่ได้เข้าเคสหรือในเดือนนั้นเคสไม่ถึง 10 เคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ตกประมาณ 19,000 แต่ถ้าวันไหนที่เคสเกิน ในเดือนนั้นแบบ100 200 300อย่างนี้อาจจะ ค่าคอมมากสุดถึง 20,000 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าตอนนี้อยู่สาขาหลักนะคะ อยู่ที่กรุงเทพ ถ้าเมื่อย้ายไปอยู่สาขาที่ศรีราชาชลบุรีนะคะ จะได้ค่าอาหารเพิ่มมาอีกเดือนละ 1,000 บาทค่ะ ก็จะตกอยู่ที่ 20,000 ค่ะ ก็เป็นความประทับใจมากเลยค่ะแบบหลังจากที่จบมาอาจารย์ก็ยังคอยติดตามคอยถามนะคะว่าเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะไม่ยากเกินที่น้องจะทำได้หรอกค่ะพี่ยังผ่านมาได้เลยแป๊บเดียวเองค่ะปีนึง
ค่ะก็ขอสวัสดีน้องๆกำลังจะเข้ามาทุกๆคนนะคะค่ะพี่ชื่อนางสาวชนิชาอินแก้วรหัสนักศึกษา A6380193 จบจากมหาวิทยาลัยราชธานีเป็นรุ่นที่14นะคะตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อยแผนกศัลยกรรมออร์โธปิดิกนะคะแต่ตอนนี้กลับมาเปลี่ยนเป็นวอร์ดโควิดค่ะค่ะสิ่งที่ประทับใจนะคะอันดับแรกเลยอาจารย์ที่นี่น่ารักมากๆแล้วก็ใจดีให้ความรู้กับศิษย์ได้ละเอียดมากๆค่ะ อาจารย์ทุ่มเททั้งกายและใจ ถึงแม้ว่าจะทำผิดบ้างถูกบ้างแต่อันไหนที่ผิดอาจารย์ก็จะแบบว่า สอนจนกว่าจะทำได้คืออาจารย์สอนทุกอย่างในความเป็น PN จากความกลัวกลายเป็นความรักในความเป็นอาจารย์เลยค่ะตอนนี้แล้วก็ชอบประโยคนึงที่อาจารย์บอกว่า เรา ถ้าหากเราจริงจังกับอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็มักจะเหนื่อยเสมอแหละแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาย่อมมีค่าเสมอ ค่ะเราก็สามารถ นำความรู้ที่เราเรียนมาไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดประโยชน์ได้แล้วก็เราสามารถช่วยเหลือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ตาม สถานที่ต่างๆได้การพูดความอ่อนน้อมถ่อมตนเราสามารถใช้ในการทำงานได้ค่ะ ค่ะก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนที่กำลังจะเข้ามาเรียนนะคะในเมื่อเราเลือกเส้นทางนี้ก็ขอให้น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจเข้มแข็งแล้วก็อดทนให้มากๆเพื่ออนาคต ไม่มีอะไรยากเกินกว่าความพยายามของเรา หนึ่งปีแป๊บเดียวสู้ๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวมัชชาลือชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้า จบจากรุ่น 12 นะคะ การเข้ามาเรียนที่ม.ราชธานีนะคะ ศึกษาด้วยตัวเองค่ะ ที่นำมา เข้าการเรียนการสอนนะคะ ของมหาวิทยาลัยราชธานีนะคะ การเรียนการสอนคณะอาจารย์ใจดีมากค่ะ แล้วก็การฝึกงานนะคะ ได้ประสบการณ์ที่ดีค่ะ หลังจากจบจากที่ม.ราชธานีมาแล้วนะคะ ได้ทำงานนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีนะคะ โรงพยาบาลค่ายทหารนะคะ ที่นครราชสีมานะคะ ปัจจุบันอยู่แผนกพิเศษ VIP นะคะ เป็น เป็นวอร์ดที่เกี่ยวกับ med สู นะคะ med สู แต่ไม่ใช่ศัลยกรรมนะคะของ มัชชาเอง หลังจากได้มาทำงานที่นี่นะคะ ความรู้ที่อาจารย์ได้สอนได้เรียนมานะคะ ได้ใช้หมดเลยนะคะ ที่ทำงานเป็นความภาคภูมิใจของพอใจของหน่วยงานนะคะ ที่ปฏิบัติงานอยู่ ก็ฝากถึงรุ่นน้องนะคะกำลังที่เข้ามาหรือตัดสินใจนะคะ มาเรียน PN นะคะ เป็นรุ่นต่อไปก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็ อาจารย์ใจดีมากค่ะ เข้ามาเรียนได้เลยนะคะ <laughs>